สวัสดีครับผมใส่ได้ครับจาก MIYUKI Knife ครับวันนี้ครับเราจะมารีวิวกันอีกแล้วนะวันนี้อยู่กับมีด BROWNING ครับ X สี่สิบเก้า ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวจี๊ดเลยล่ะถ้าบอกก็คือที่ร้านเนี่ยขายดีมากสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันให้ดูเลยเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่านนะครับสอบถามอยากดูรีวิวอยากรู้ว่าตัวเนี้ยรายละเอียดเป็นยังไงวันนี้จะมาเจาะลึกกันเลยก่อนอื่นใครที่เข้ามาชมช่องเราครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่จะไม่พลาดโปรดีๆนะครับแล้วก็สินค้าใหม่ๆจากทางร้านของเรานะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการทราบราคานะครับก็สามารถดูได้ทางใต้วิดีโอนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอจริงก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีทางแอดมินเข้าไปตอบให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสั่งซื้อทางช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง LAZADA ทาง Shopee นะครับทาง ไลน์ หรือทาง Facebook นะครับหรือว่าจะโทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับตามที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอตอนนี้นะครับแล้วก็ลิงก์ LAZADA ลิงก์ Shopee ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ BROWNING นะครับ X สี่สิบเก้า นะกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับอ่ะหมุนกล่องให้ดูก่อนนะครับใครที่เล่นปืนหรือมีดพับมาต้องรู้จักแบรนด์นี้ดีอยู่แล้วนะครับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงทีเดียวนะใครน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับ BROWNING นะครับเป็นรูปกวางแบบนี้นะครับเป็นแบรนด์แต่ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะมีชื่อเสียงมายาวนานแล้วครับสำหรับ BROWNING เรื่องของแบรนด์เนี่ยรับประกันได้เลยว่าสินค้าเนี่ยดีแน่นอนนะคุณภาพเนี่ยดีแน่นอนนะครับแต่เน้นย้ำไปอีกทีนึงด้วยความที่ว่าถ้าแบรนด์ยิ่งดังนะครับแน่นอนครับของลอกเลียนแบบก็อาจจะมีได้นะครับก็ซื้อจากทางร้านที่มั่นใจนะครับว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ร้านเราก็มั่นใจได้แน่นอนครับว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการันตีให้เลยนะนี่เดี๋ยวหมุนหมุนให้ดูรอบๆนะครับ นี่ข้างหลังก็จะบอกละเอียดการผลิตทั้งหมดนะครับที่อยู่โรงงานอะไรเงี้ยครับก็จะแจ้งทั้งหมดนะครับแบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะลองแกะดูนะครับนี่มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไงลองแกะพลาสติกออกมานะครับนี่ครับอวดโฉมกันเลยครับกับเจ้า X สี่สิบเก้า นะครับนี่เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะครับสำหรับตัวงานนะครับ ว่าสวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยขนาดถ้าเทียบกับฝ่ามือนะครับอาจจะใหญ่หน่อยนะครับก็เต็มไม้เต็มมือดีนะส่วนตัวผมผมก็ว่าพอดีมือเลยนะครับผมว่าออกแบบมาโดยเฉพาะแบบตรงสเปคกับแบบชาวเอเชียเลยนะก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่หน้าน่าจะกว้างหน่อยนึงนะครับโดยลำตัวเนี่ยเขาบอกมาว่าเป็นเหล็กนะครับชุบไทเทเนียมอย่างดีนะครับแต่ไม่ได้บอกสเปคมาว่าเป็นเหล็กชนิดไหนแต่ไม่ได้บอกมาว่าเป็นเหล็กชนิดไหนนะครับก็เป็นสีบรอนเทาสวยงามมากทีเดียวนะครับเป็นชุบไทเทเนียมนะครับแล้วก็ตรงกลางนี่เป็นไม้นะครับไม้อ่าสเปคเนี่ยบอกมาว่าเป็นไม้มะกอกนะครับก็เป็นไม้ สีขาวนะครับลายไม้สวยงามทีเดียวนะครับดูกันชัดเจนนะครับทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับโดยตัวน็อตครับน็อตก็จะเป็นประมาณนี้ข้างหน้ามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัวนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าตัวเท่ากันเหมือนแล้วก็มีตัวเหน็บกับกางเกงมาให้เลยนะครับสามารถเหน็บกับกางเกงได้สำหรับใครที่เน้นพกพานะครับตัวนี้ครับมีรูนะครับช่องว่างตรงบริเวณท้ายแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ให้เวลาเราเวลาจะเอาแขวนเป็นทำเป็นพวงกุญแจนะครับหรือว่าแขวนนั่นแขวนนี่ก็ร้อยเชือกตัวนี้ก็ได้เลยนะครับส่วนตรงท้ายครับตรงแหลมๆนะครับก็ให้มาเพื่อกระแทกกระแทกหินนะครับกระแทกกระจกนะครับเวลาเราไปเดินป่าเข้าป่าอะไรเงี้ยก็อาจจะจำเป็นนะครับหรือว่าติดอยู่ในรถนะครับสามารถใช้กระแทกได้นะครับแบบนี้ก็ถือแล้วก็กระแทกได้เลยนะครับเดี๋ยวตัวงานก็ออกแบบมาเรียบร้อยสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็ไม้ตรงข้างบนนะครับคือออกแบบเป็นหยักหมดทั้งตัวเลยนะทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดให้ชมกันนะครับการดีดก็จะเป็นระบบแบบ flipper นะครับหลายๆคนก็ชอบอยู่แล้วนะครับที่เป็น flipper ก็คือมันเป็นสปริงเด้งขึ้นมานะครับเราก็ต้องเกี่ยวตรงนี้นะครับจะมีเดือยตรงนี้ให้เราเกี่ยวตรงนี้ลงนะครับเพื่อให้เด้งขึ้นไปนะครับ นะแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับเสียงค่อนข้างเพราะดีนะ นี่เลยเดี๋ยวจะหมุนตัวรอบๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบล็อกกันก่อนดีกว่านะครับระบบล็อกเนี่ยก็จะใช้ระบบที่ชื่อว่า Liner Lock Liner Lock ก็คือเป็นเดือยอยู่ตรงนี้นะครับเวลาปิดนะครับเราก็แค่เลื่อนเดือยเข้าไปทางซ้ายมือนะครับอ่าเขาก็ออกแบบ shape มาให้พอดีกับเนี่ยนิ้วโป้งพอดีเลยนะครับซึ่งมันเป็นการลงตัวมากเลยนะทำให้ออกแบบมาแบบชาวเอเชียเลยนะครับก็คือเดี๋ยวดันเดือยตรงนี้นะครับไปทางด้านซ้ายมือมันก็จะพับเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับก็สามารถพับได้แบบนี้นี่คือระบบล็อกแบบ liner lock ก็คือมันจะไม่มีการเด้งกลับนะครับให้ลองสังเกตดูก็คือนี่แน่นหนานะครับไม่มีการเด้งกลับแน่นอนนะครับก็คือออกแบบมาอย่างดีแล้วครับก็แบรนด์ดังระดับโลกทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูทางด้านของใบมีดบ้างนะครับใบมีดเขียนเลยนะครับว่า BROWNING นะครับแล้วก็มีชื่อรุ่นติดนะครับว่า X สี่สิบเก้า นะครับปลายก็จะเป็นเรียวแหลมแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็มีเดือยข้างบนนะครับอืมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เห็นทุกรุ่นจะมีแบบนี้นะเออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไว้ใช้ทำอะไรนะครับใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเจ้าเดือยตรงนี้นะครับทีนี้ครับเรามาดูสเปคกันทั้งหมดของเจ้าตัวนี้กันนะครับสำหรับความยาวเต็มนะครับตั้งแต่ปลายถึงปลายด้ามนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด เซนนะครับก็ยาวทั้งหมดเลยนะครับ เก้าจุดแปด เซนนะเรามาดูความยาวของใบบ้างนะครับความยาวของใบเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสอง เซนนะฮะก็คือจากใบจนถึงปลายใบนะครับความกว้างนะครับความกว้างก็คือส่วนนี้นะจะอยู่ที่ สองจุดแปด เซนนะครับนี่ก็ถือว่าไม่กว้างเท่าไหร่ความหนาครับแน่นอนครับมีดที่ใช้เดินป่าหรือใช้พกพาหรือใช้อเนกประสงค์เนี่ยแน่นอนครับความหนาก็ต้องสูงนะครับไม่เหมือนกับมีดทำครัวนะครับที่ต้องการแบบใช้หั่นแล่แบบบางๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยความหนาจะอยู่ที่สามมิลนะครับซึ่งค่อนข้างหนาทีเดียวนะก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วครับสำหรับความเรื่องของความแข็งแรงนะครับใบมีดนะครับก็คือเป็นเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับซึ่งการันตีอยู่แล้วนะครับว่าเหล็กแบบเนี้ยนะครับคุณภาพดีแน่นอนครับซึ่ง ก็ได้เกริ่นไปหลายๆคลิปแล้วครับว่ามันเป็นนวัตกรรมนะครับที่ทางเยอรมันเนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนในการผลิตลงนะครับแล้วก็ให้เหล็กคุณภาพสูงนะครับคมนานนะครับแล้วก็ลับคมง่ายแล้วก็ที่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยของเขาก็คือมันจะไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาที่ตอบโจทย์เลยนะครับของเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับซึ่งได้ทดสอบกันไปหลายๆคลิปแล้วล่ะครับว่าความแข็งแรงเป็นยังไงบ้างนะครับทีนี้ครับเรามาดูค่าความแข็งของเจ้าตัวมีดกันบ้างนะครับนี่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เอช อาร์ ซี ก็ถือว่าเป็นค่าความแข็งแบบมาตรฐานเลยนะครับสำหรับเหล็กที่ใช้ทำมีดพับนะครับการที่เราจะไปพกพานะครับน้ำหนักก็ต้องไม่เยอะนะครับก็ตัวนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองก็ถือว่าพกพาสะดวกนะครับใส่กระเป๋าเสื้อเหน็บไปนั่นไปนี่ได้ค่อนข้างสะดวกนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยละครับสำหรับใครที่กำลังหามีดไว้เดินป่านะครับไว้อเนกประสงค์นะครับติดรถไว้นะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ทีเดียวนะครับไปแคมปิ้งโอเคเลยละครับสำหรับดีไซน์ก็สวยงามนะครับอันนี้ลืมพูดเรื่องการประกบกันนิดนึงนะครับงานประกอบก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับเป็นเหล็กตรงกลางนะครับแล้วก็ประกบด้วย อุปกรณ์ fitting นะครับก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งเพื่อความสวยงามด้วยนะครับก็คือเป็นเหล็กตรงกลางก่อนสีดำนะครับสองชิ้นนะครับสองข้างแล้วก็ตัวนี้ประกบด้วยตัวเหล็กชุบไทเทเนียมอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนต้นนะครับแล้วก็ประกบด้วยตัวไม้มะกอกนะครับซึ่งเป็นสีขาวสวยงามทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทาง Shopee LAZADA หรือว่าจะทักทาง ไลน์ นะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับแล้วก็หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับในช่วงเวลาทำการนะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมี test การใช้งานเบื้องต้นให้ชมนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับ